โอเค สวัสดีครับ เราก็มาต่อกันจาก part ที่แล้วกันเลยนะครับ ทีนี้ผมก็จะมุ่งหน้าเข้าไปใน dungeon กันแล้วนะครับ เอ้ย ต้องลงบันไดสิ โอเค เราเจอปากทางเข้าแล้วนะครับ นายอย่าเข้าไปเลย มันเป็น dungeon ที่อันตรายน่ะ หัวหน้าของที่นั่นก็แข็งแกร่งมากด้วย เฮ้ย ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ ไป เข้าไปกัน Ice Dungeon นะครับ น่าจะเป็น dungeon เกี่ยวกับน้ำแข็ง ที่นี่คือ Ice Dungeon มันเป็นเหมือนโลกที่เต็มไปด้วยน้ำแข็ง แล้วก็ข้างนอกนี้นั่นมันก็เต็มไปด้วยอันตราย แต่ถ้านายยังอยากจะไปแล้วก็ฉันก็ไม่ห้ามนายหรอกนะ อ้าว อย่างที่พูดครับ มีแต่คนห้ามเรา แต่ก็ห้ามไม่อยู่ครับ ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ ที่นี่มันเป็น dungeon ชั้นสูงนะ มันเต็มไปด้วยกับดักมากมาย แล้วมันก็จะแบ่งเป็นด้วยกัน3ชั้นก็คือ น้ำแข็งไฟแล้วก็ความมืด แต่ละชั้นมันก็แตกต่างกันออกไปนะ แล้วก็จะมีจุดเชื่อมที่เป็นวงแหวนของแต่ละชั้น สีแดงก็คือทางออก สีฟ้าก็คือทางเข้า แล้วก็สีเขียวเป็นทั้งทางเข้าแล้วก็ทางออก ทั้งสองอย่างนั่นเอง และนายก็ระวังด้วยแล้วกัน เมื่อนายเข้าไปข้างในวงแหวนสีฟ้าแล้วอะ นายก็บางทีนายอาจไม่สามารถกลับออกมาได้อีกนะ อ้าวเขาเตือนเรานะครับ แต่ก็อย่างที่บอก ใครก็ห้ามเราไม่อยู่อยู่แล้วครับ นี้มันจะเป็นทางที่อาจจะมี3ช่องนะครับ ถ้าเราเข้าไปช่องผิดมันก็จะไปโผล่แต่ละที่กันนะครับ แล้วก็ต้องเลือกช่องให้ถูกด้วย มันก็จะสไลด์โผล่มาในจุดที่ไม่เหมือนกันนะครับ ไปทางนี้ แล้วก็กระโดด สีฟ้าคือทางเข้านะครับ แหมโผล่พอดีเลย <laughs> ผมรู้อยู่แล้วนะครับ สืบมาเรียบร้อย หยุดก่อน ฉันไม่ปล่อยให้เด็กแบบนายผ่านไปหรอกนะ ยอมแพ้และกลับบ้านไปซะ เอามันไล่เว้ย เธอล้อเล่นอะไรเนี่ย ฉันไม่มีเวลามากนะ ฉันคือราชินีของ Ice Dungeon ช่วยรักษามารยาทของนายด้วย ฉันไม่อภัยให้นายแน่ นายจะต้องโดนลงโทษ จะฟาดก้นผมเหรอครับ <laughs> เอาเราเจอกับราชินีของ Ice Dungeon นะครับ ถ้าทางจะเย็นน่าดูแบบนี้ โหแรงเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าพอดีเลือดเราเยอะอยู่แล้วครับ ไม่มีปัญหา แถมเรามีฮิวด้วย ไร้กังวล เสร็จไปแล้วหนึ่ง เฮ้ย โอ้โห ตัวนี้หายากมาก เพิ่งเจอตัวแรกนะ เมกาซีดามอน เป็นไงล่ะ ไม่เท่าไร ตายซะ ตัวที่สองเรียบร้อย โอ้ยแมมมอสมอน สีนี้แม่งเจ๋งจริง ไอสัตว์ดึกดำบรรพ์ ออกไปอีก3ทีนะถึงจะตาย ต้องอีกทีหนึ่ง ให้มันตีมาแล้วเราก็เคาน์เตอร์ซะ แล้วมันก็จะตาย อ้าวไม่ใช้ skill ฮะ มาใช้ skill น้ำแข็งกับผมไม่ได้หรอกครับ ผมมัน ไม่กลัวความหนาวเย็นอยู่แล้ว ฉันแพ้แล้วล่ะ นายนี่แข็งแกร่งจริงๆ ตามกฎแล้วนายก็สามารถไปต่อได้ ไปซะ ไปซะสิ ฉันจะภาวนาให้นายประสบความสำเร็จ อ้าว ราชินีถือว่าเป็นคนดีจริงๆนะครับ ขนาดแพ้แล้วก็ยังให้กำลังใจเราด้วย เดี๋ยวตอนก่อนไปต่อเดี๋ยวผมขอยิวก่อนแล้วกัน ไม่งั้นไปต่อไม่ไหว โอเค เสร็จไปแล้วหนึ่ง dungeon นะครับ เดี๋ยวผมก็จะลงไป dungeon ไฟต่อเลย ชั้นที่2นะครับ Fire Dungeon อันนี้ไม่ได้สืบมาซะด้วย โอเค ถ้าเราเดินผิดอย่างเงี้ยครับ เราก็จะโดนระเบิด แล้วก็เลือดดิจิมอนเราทุกตัวก็จะเหลือแค่1ช่างเป็นกับดักที่โหดร้ายมาก เดี๋ยวต้องฮิวก่อน ฮิว เรามี mega heal ครับ ฮิวทีเดียวเต็ม ไร้กังวลบอกแล้ว เดินต่อนะ เฮ้ย ไม่โดน เฮ้ย ไม่โดน เฮ้ย ไม่โดน ไม่โดน โดนละ อะไรวะ แม่งคิดว่าจะรอดจนถึงปลายทางเลยนะเนี่ย ฮิวก่อนฮิวก่อน ฮิว เสีย MP เพียบ เฮ้ย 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 เอาผิดทาง ทางนู้น อันนั้นน่าจะเป็นบอสนะครับ จะถึงแล้ว จะถึงแล้ว โดนอีกแล้ว จะถึงอยู่แล้วเชียว ฮึบ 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 จะถึง อีกนิดนึง อีกนิดนึง จนได้ หวังว่าคงไม่โดนแล้วล่ะทีนี้ น่าจะหมดแล้วล่ะ เสียไปเยอะเลย ครึ่งหนึ่งเลยนะเนี่ย โอ้โห จาก 1,800 เหลือ 800 คุ้มไหมเนี่ย ถึงสักที เดี๋ยวก่อน นายมาได้จังหวะพอดีเลย ฉันกำลังเบื่อเลยนะ เบื่องั้นเหรอ ฉันมีเวลาไม่มากนะ นายไม่เบื่อหรือไง อย่าทำให้ขำหน่อยเลย เทมเมอร์ทุกวันนี้มันจะพวกอ่อนแอ แต่นายก็ดูจะเก่งนะ มาสิ มาสู้กัน ฉันจะแสดงให้เห็นถึงพลังของดิจิมอนไฟของฉัน ขอเชยชมหน่อยสิ โอ้โห เมลามอน อย่างเท่ แมปนี้น่าเกรงขามมาก โอ้ย ไฟลวก ไฟลวก เอาสิ เอาไฟขึ้นไป โอ้สกันเมลามอน ถ้าเรามีธาตุน้ำแข็งไหมเนี่ยมีด้วย ไอโชเวอร์ไหนลองสิเผื่อมันจะโดนแรง <laughs> แข็งย่อมชนะไฟ ไงบ้าง อะไรวะ เฮ้ย มึงต้องแพ้ มึงต้องชนะไฟสิ ทำไมมันโดนแค่นี้เนี่ย โอ้โห เจ็บ บอกเลยเจ็บ หรือว่าต้องเป็นธาตุน้ำวะไม่ใช่น้ำแข็ง ไฟชนะน้ำแข็งน้ำชนะไฟอ๋อ แต่ว่าผมเข้าใจผิด เสียหมายอีกแล้ว ตีธรรมดาก็ได้วะ ท่านี้อีกแล้ววะเนี่ย แรงทุกดอก เอาวะยืนสู้ก็ได้ขี้เกียจฮิวแล้ว เป็นไงล่ะฮ่าได้เบิร์นเว้ย ล้มทั้งยืน บูเมลามอน ไปสีฟ้าซะด้วย เอ้ยอย่าตายนะเว้ยนั่นไง ตายจริงด้วย วอร์เกมอนช่วยหน่อยเร็ว อิมพีเรียลอด EXP ไป มาธาตุไฟเหมือนกัน ตีไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่เลย มันก็ตีเราไม่ค่อยเข้าเหมือนกัน เลือดเราเยอะอยู่แล้วสำหรับอากุมอน ตายซะ เรียบร้อยเรียบร้อยไหม นอนไปซะอย่าลุกขึ้นมา ให้ตายสิฉันแพ้แล้วล่ะ ฉันชอบปลดปล่อยอารมณ์เป็นบางครั้งน่ะ dungeon ความมืดอยู่ข้างหน้าเนี่ยระวังด้วยล่ะ โอเค แล้วก็ไป dungeon ความมืดกันเลยครับ dungeon สุดท้ายแล้วนะครับ โอเคสำหรับ dungeon นี้นะครับถ้าเราลงไปข้างล่างปุ๊บไฟมันจะดับทันทีแล้วก็จะมองไม่เห็นทางเลยนะครับมันจะมืดไปหมด แต่ว่าถ้าเราวิ่งไปที่จุดสีแดงได้ปุ๊บ แบบนี้มันก็จะกลับมาสว่างเหมือนเดิมแบบนี้นะครับ ทีนี้เวลาเดินเราก็ต้องจำทางนะครับว่าจุดสีแดงอยู่ตรงไหน เฮ้ย ปุ๊บ ทางไหนต่อวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเกือบผิดทางแล้ว เฮ้ย โอ้ยเดี๋ยวก็มาผิดซะแล้ว เดี๋ยวจำทางก่อน เอาลงมาก่อน โอเค ดีนะยังมาถูก เดี๋ยวอย่าพึ่ง ถ้าเราเผลอไปโดนเหยียบสีฟ้าแล้วก็จะถูกส่งไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไปต่อเอ้ยถึงแล้วเป็นไงล่ะ เซนส์ล้วนๆ โอ้ดูเหมือนว่านายจะมีความกล้าอยู่บ้างนะเนี่ย ที่นี่คือ Dark Dungeon ที่แข็งแกร่งที่สุดของอาสุกะเซิร์ฟเวอร์ และฉันก็เป็นหัวหน้าที่แข็งแกร่งที่สุด Dark Knight Dark Knight ทรงผมมึงโคตรเท่เขาว่า ฉันก็คือ Tamer ที่ดีที่เจ๋งที่สุดทาคาโตะ แต่ว่าขอโทษดีนะนายขวางทางฉันอยู่นะ ฮะ นี่ ฉันจะไปทำแบบนั้นได้ยังไงกันล่ะ ฉันไม่สามารถปล่อยให้ใครผ่านไปได้หรอกนะถ้านายอยากจะผ่านไปแล้วก็นายก็ต้องล้มฉันให้ได้ซะก่อน ถ้านายทำได้อะนะ ก็ต้องสู้อีกแล้วนะครับ การต่อสู้คือ ตั๋วผ่านทางนะครับ สกัม ซาตานมอน ผมอยากรู้จริงๆนะครับว่า Imperial นี่มันธาตุอะไร ธาตุความมืดหรือเปล่าเห็นตัวสีดำๆเหมือนกัน โอ้โหตัวนี้เท่เว้ย เดวิดดามอน เป็นเผ่ามังกรนะครับแล้วก็เป็นธาตุความมืด หางสองแฉกด้วย ไปตายซะ โอ้โห ปากใหญ่เลย โจมตีก่อนอีก ไม่มีปัญหาเรามีเมกาฮิล จะใช้อิมพีเรียลนี่แหละสู้ตัวเดียว3ตัวรวดไปเลย มันยังจะบล็อกได้นะ เอ้ย โจมตีธรรมดามาก็โดนสวนสิ ตาย <laughs> ตายด้วยน้ำมือของตัวเองนะครับ น่าสงสาร ฉันไม่เคยเห็นการเคลื่อนไหวแบบนี้มาก่อนเลย อ้าว เทพไง ไปซะสิ นายจงเป็น Tamer ที่แข็งแกร่งที่สุดซะ ขอบใจมาก ยอมรับความพ่ายแพ้ครับ ถึงแล้ว Chamber Room นี่ไง ห้องส่งเรากลับไปเร็วเวอร์ โอเค ขอนอนก่อนแล้วกัน <laughs> เกือบตายแล้ว โอเค สำหรับ part นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สามารถติดตามต่อ part หน้าได้ครับ สวัสดีครับ
未来へシューティングスター光のアーチ描け届くのさ信じ続けるならば。